ความโกรธมีเสน่ห์เพราะเป็นความอร่อยของคนโง่ ท่านพุทธทาสภิกขุ ทำไมท่านพุทธทาสภิกขุจึงกล่าวว่า ความโกรธมีเสน่ห์เพราะเป็นความอร่อยของคนโง่ ซึ่งท่านได้กล่าวไว้ในเรื่อง เสน่ห์ของความโกรธ ว่า เอ้าทีนี้ดูคำต่อไปถึงเสน่ห์ของความโกรธ ผมพูดคำอย่างนี้ ด้วยความมุ่งหมายสองอย่าง คือให้รู้จักคำที่ท่านใช้ภาษาธรรมะ หรือ ภาษาบาลี ว่าท่านใช้กันอย่างไร และให้รู้จักจำเอาไปใช้ คือ เพิ่มคำที่เรารู้นั้นมากขึ้น ให้รู้ว่า ท่านใช้คำที่มันมีความหมายลึก ฉะนั้นจึงเรียกว่าเสน่ห์ อัสสาทะ โดยบาลีเรียกว่า อัสสาทะ ทุกสิ่งมันมีอัสสาทะไม่มากก็น้อย นั่นคือเสน่ห์ที่จะดึงเราไปเป็นทาสเป็นบ่าว หรือว่าเป็นผู้กระทำ ทีนี้ความโกรธมีเสน่ห์ ก็เพราะว่า มันเป็นความอร่อยของคนโง่เป็นของอร่อยชอบอกชอบใจของคนด้อยปัญญา มีบาลีว่า ความโกรธเป็นโคจรของคนด้อยปัญญา ทุมเมธแปลว่า มีปัญญาชั่ว มีปัญญาทราม มันด้อยปัญญา โคจร แปลว่าที่อร่อย ที่พอใจ ที่อยากจะไปหาอยากไปกิน อยากไปอยู่ อยากไปอะไรก็เรียกว่าโคจร เหมือนกับว่าทุ่งนา แล้วมันได้กินหญ้า แล้วมันอร่อยนี้คำว่าโคจร มันมีความหมายอย่างนั้น ใช้ได้ในกรณีทั้งหลายที่ชอบไปหาชอบไปกิน ชอบไปเสพคบนี้ ความโกรธมันเป็นโคจรของคนด้อยปัญญา นี่ก็พูดได้อีกทีหนึ่งว่า คนโง่เท่านั้นที่จะชอบโกรธ ถ้าคนที่มีปัญญาเขาไม่ชอบโกรธที่ชอบโกรธเพราะว่ามันอร่อย เมื่อกำลังอร่อยอยู่นั่นมันรู้สึกรสอร่อยอย่างนี้เรียกว่า อัสสทะของความโกรธคนเขาโกรธบ่อยๆเขาก็รู้สึกอร่อยและเขาก็ติดในรสอร่อยของการได้โกรธ ได้ด่า ได้ตี ฉะนั้น คนจึงชอบด่าคนชอบตีคน หรือในสมัยที่มีทาสก็ทำแก่คนที่เป็นทาสได้ตามต้องการ การตีการด่า กับพวกทาสน่ะ มันอร่อยแก่จิตใจของนาย นี้เรียกว่าอัสสาทะของความโกรธ คือเสน่ห์ของความโกรธ ทีนี้โกรธเสร็จแล้วมันก็แผดเผา เมื่อขณะที่โกรธอยู่นั้น เหมือนกับน้ำตาลหวานอร่อย พอโกรธเสร็จแล้วกลายเป็นยาพิษ ฉะนั้นจึงมีอาการเหมือนกับอร่อยเบื้องต้น แล้วก็ขมขื่นทีหลัง ก็มีบาลีว่า ปัจฉาโสวิคเตโกเท ภายหลังเมื่อความโกรธหมดไปแล้ว อคิทัตโตวะ ตัปปติ เขาย่อมเดือดร้อนเหมือนถูกไฟไหม้ เมื่อโกรธนั้นสบาย สนุก อร่อย พอความโกรธไปหมดแล้ว นึกขึ้นมาได้ ทีนี้จะเหมือนกับถูกไฟไหม้ ไฟเผาทีเดียว มีความร้อนใจ นี้ที่แสดงว่า ความโกรธนั้นมันมีของอร่อย มีรสอร่อยในตอนต้น เป็นอัสสาทะนั่นเอง จำคำว่าเสน่ห์หรือคำว่าอัสสาทะไว้สำหรับศึกษาตลอดเวลาระวังว่าทุกอย่างมันมีอัสสาทะ แม้แต่ความชั่ว ความเลว หรืออะไรก็ตาม มันมีอัสสาทะ แม้แต่ความชั่ว ความเลว หรืออะไรก็ตาม มันมีอัสสาทะที่จะดึงคนไปหา ดึงคนไปทำ จึงเรียกว่าเหมือนกับเหยื่อ เหยื่อล่ออัสสาทะ นี้ทำหน้าที่เหมือนกันกับเหยื่อล่อ แต่ตัวมันแปลว่าความอร่อย ฉะนั้นจึงต้องระวัง เพราะความโกรธมันก็มีเสน่ห์ แล้วเราไปหลงเสน่ห์มันเข้า ก็กลายเป็นความชอบโกรธ พอไปโกรธเข้าบ่อยๆ มันก็เป็นนิสัยที่โกรธง่ายและโกรธเร็ว แล้วก็แก้ยาก